Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy
ตามที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยได้ กำหนดให้ที่จะเยียวยาให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ ได้รับผลกระทบ
หลังจากเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม ครม.มีมติเห็นชอบ โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ด้านการศึกษา ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ให้ความช่วยเหลือนักเรียน นักศึกษา ที่กำลังศึกษาอยู่ในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งภาครัฐและเอกชน และสถานศึกษานอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 และระดับอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ในอัตรา 2,000 บาทต่อคน ในภาคเรียนที่ 1 โดยจ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้แก่นักเรียน นักศึกษา หรือผู้ปกครอง แล้วแต่กรณี ในรูปแบบของเงินสด หรือนำเข้าบัญชีธนาคาร รวมประมาณ 11 ล้านคน วงเงินรวมประมาณ 21,600 ล้านบาท ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 2 เจริญราษฎร์อุทิศ นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักการศึกษาเมืองพัทยา ร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย การจ่ายเงินเยียวยาของกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 2,000 บาท ให้กับผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยา ภายใต้มาตรการ DMHT ป้องกันโควิด-19 นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยากล่าวว่า หลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดการจ่ายเงินเยียวยาให้ความช่วยเหลือผู้ปกครองนักเรียนทั่วประเทศ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จำนวน 2,000 บาทต่อคน ทั้งนี้หลังจากส่วนกลางได้โอนเงินมาที่เมืองพัทยาวงเงิน 28,398,000 บาท เพื่อมอบให้กับผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาทั้งสิ้น 14,199 คน ซึ่งทางสำนักการศึกษาเมืองพัทยาได้มีการโอนจ่ายเงินเยียวยาให้กับสถานศึกษาในสังกัดทั้ง 11 แห่งไปแล้วทั้งนี้โรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยาจึงได้มีการกำหนดจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ปกครองนักเรียนทั้ง 11 โรงเรียน ทั้งในรูปแบบการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร และการเดินทางมารับเงินสดที่โรงเรียน โดยจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 10 กันยายนนี้ ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการนัดหมายผู้ปกครองในแต่ละระดับชั้นเรียน ให้ทราบถึงการเข้ารับเงินเยียวยาช่วยเหลือในครั้งนี้แล้ว
ตามที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ยได้ กำหนดให้ที่จะเยียวยาให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ ได้รับผลกระทบนะฮะคือทุกคนได้รับผลกระทบนะครับเป็นได้ คนละ 2,000 บาทนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางส่วนกลางเนี่ยได้โอนเงินมาที่เมืองพัทยาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทางเราเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการโอนเงินไปให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนนะฮะเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ มอบให้กับนักเรียนนะครับทุกคน นะครับในทุกชั้นเรียนนะครับ ซึ่งในเมืองพัทยาเนี่ยเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ 14,000 คน นะครับ ทั้ง 11 โรงเรียนนะครับ ที่จะได้รับการเยียวยาในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางรัฐบาลนะครับ โดยผ่านมาทาง เมืองพัทยาเนี่ยนะครับ ได้ ช่วยเยียวยาให้กับนักเรียนที่จะต้อง เรียนนะครับในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องระบบออนไลน์ หรือว่าการที่จะต้อง ได้รับผลกระทบจากการที่ไม่ได้มาเรียนต่างๆนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นการผ่อนคลายเพราะผู้ปกครองหลายท่านก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็ทุกคนคนละ 2,000 นะครับก็ถือว่าในวันนี้เนี่ยเราก็เริ่มแล้วนะครับ ที่จะ ทั้งโอนเงินแล้วก็มารับเงินสดได้ที่สถานศึกษาของแต่ละคนได้เลย
จนถึงวันที่เท่าไหร่นะคะในส่วนของการรับเงินเยียวยาอย่างภาคสถานศึกษา
ตอนนี้เราให้ได้จนถึงวันที่ 10 นะครับ ที่เริ่มตรงนี้ไป นะฮะช่วงอาทิตย์นี้นะครับช่วงในช่วงอาทิตย์นี้จนถึงวันศุกร์นี้วันที่ 10 นะครับ ซึ่งก็ได้มีการนัดหมายกันไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ได้มีการนัดหมายหมดแล้วทุกโรงเรียน นะครับ แล้วก็ได้มีการแจ้งให้กับผู้ปกครองได้รับทราบหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าในวันนี้พอเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ทางผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ในทุกๆโรงเรียนก็ทยอย นะครับ ที่จะเดินทางไปโรงเรียนเพื่อที่จะไป รับเงินเยียวยา 2,000 บาท